คุณเคยเจอปัญหาน้ำรั่วซึมจากรอยแตกร้าว รอยต่อจากผนัง หลังคา และกระเบื้องหรือไม่ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณใช้โพลียูรีเทนยาแนว โพลียูรีเทนยาแนว เป็นวัสดุยาแนวรอยต่อ ประเภทโพลียูรีเทน เหมาะสำหรับใช้ยาแนวอุดร่อง รอยต่อ รอยแตกร้าว เพื่อป้องกันการรั่วซึมได้ดี ใช้งานได้ทั้งภายในและภายนอก โพลียูรีเทนยาแนว มีคุณสมบัติ สามารถใช้กับวัสดุได้หลายประเภท เช่น คอนกรีต กระเบื้อง ไม้ อลูมิเนียม ขั้นตอนในการทำงาน การเตรียมพื้นผิว ทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาด ปราศจากฝุ่น คราบสกปรก เชื้อรา และตะไคร่น้ำ หากร่องมีขนาดเล็ก ควรใช้อุปกรณ์กรีด ให้ร่องมีขนาดกว้างประมาณ สามถึงสิบสอง มิลลิเมตร และลึกประมาณ ห้าถึงสิบ มิลลิเมตร การเริ่มใช้งาน ตัดปลายหลอด และปลายจุก เฉียง สี่สิบห้า องศา และสวมจุกเข้ากับหลอด ยิงโพลียูรีเทนในร่องบริเวณที่ต้องการให้เต็ม ใช้เกรียงปาดเนื้อกาวให้เรียบ ทิ้งไว้ให้แห้งสนิทประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนใช้งานหรือทาสีทับ และนี่ก็คือเคมีภัณฑ์ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำรั่วซึมให้คุณได้อย่างหมดจด โดยที่ไม่มีปัญหาตามมาภายหลังอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคุณต้องการสินค้าเคมีภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ